สบายดีทุกคน
ไปสายป่า
สบายดีครับ บรรยากาศบ่ายๆ ตอนนี้เรากลับมาหอดบอนผักกันแล้ว มากครับผูกอูผูกเป้ไว้ พักผ่อนนะมาหอดบอนผักบอนใหม่แล้วปุ๊บ พันกกกับแตงพระเขามากินเลยได้ กินกันสองคนนี่แหละอันนี้พันดูเข้าไปใช้
เลาะ
เอาไปหาเลาะบ่
ทรมา
อันนี้พันดูเนาะ
ในผ่านดูเพิ่น
เออ
ทรมาอยู่
นี่ปิ่งนกเข้าได้มาแต่พุ่นแหละบอนเก่าพุ่น
มีเกลือ
โอ้เอาเกลือเลยบ่จำฮะ
อืม
บ่ได้เฮ็ดแจ่วบ่
บ่
โอ้
หมักเพชรเอาไว้ลาบไก่เด้
ปลาแดกก็มีก็บ่เอาเลย
บ่เอา
โอ้เนี่ยน่ะเนาะ
เอาเกลือลง
มาทุกคนมากินข้าวน้ำกันมานี่ มากินข้าวบ่าย
เพื่อนก่อน
อืมจับมีเพิ่น่
ต้มไก่แน
อืม
เอากระดูกไก่แน่
จับมีเพิ่นขอบเพิ่น
อ่ะ
อืม
อืม
นี่จะมองให้จะกด บ่ได้ออกเลยบ่
อืม
เรากินบ่ได้ได้เนาะนกเนาะ
อืม
แล้วก็บ่หรอกเก็บผักน้ำอยู่ครับ
อืม กินกันมามาจอมกันเลยเว้ย
จำเกลือได้ต้น
กินหยังเลย
อืม
กินเดินทางฝนตกมานี่ก็ม่วนนะอยู่ เนาะ แห้งๆแล้วแหละ
ไปจะพบผล
<laughs> ดังมันดีกันเลย
กินข้าวแล้วปุ๊บ ในผ่านกุ๊กเพิ่นก็โซ่สีมือเลย ยิงนก สองตัวนกปอดชวน หรือว่านกกระแทกซาบานเฮา นี่ก็ตัวนี้ยังเป็นๆอยู่ตัวนี้ ถึกปีกนะตัวนี้ ตัวนี้หันถึกหัวตัวนี้ มุนอยู่ปุ๋ยเลย นกลงมากินนับ นี่ กินนับอยู่นี่
อืม
แม่นเนาะเจ้าเนาะ
เออ
โอ้ ไม่เรายิงเอา เฮ็ดหยัง
เขา
เออสิกินข้าวพากะมา
มา
โอ้ได้หยังมากิน
โอ้ยกินน้ำหน่อยหนึง คนหล่อหลายหลาย
กินผักน้ำมากินบ่
อืม
กินไก่กับนกบ่ได้เนาะ นายพรานเฮาเพิ่นกินสัตว์ปีกบ่ได้ เพิ่นเลยอันนี้ เอาผักน้ำมากินเอง ปลาแดกก็กินบ่ได้แม่นบ่
อ๋อ
เออ
อืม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 
โอ้ คนเป็นโรคแนวนี้แหละ กินหยังก็ยาก <laughs> กินแต่ ประเภทอันนี้แหละ ผักหญ้ากาคิงไป <laughs> ปลาเด้กินได้บ่
ไหนอยู่ป่ะ
ปลากินได้เนาะ อืมดีแล้วยังมีแนวกินได้อยู่สัตว์มีเลือดจะได้ มักเพชรเด้
กินอยู่โอเค
เออเอามักเพชรไปกินได้แล้ว
ครับป้าแบบพี่
โอ้ปลาบ่ได้เนาะ
อืม
อืมคักกะลีจ้ะ อันนี้ก็พาหอกหึมๆทุกคน โอ้ เป็นตาย้าน เบิ่งคือฝนสิตก นกก็บ่หาวนะสัตว์ป่าบ่หาวนะแนวนี้ ถ้าว่ามันตกแท้ๆไคอยู่เนาะ
เงียบ เงียบเบิดหรอก
เออ ถ้าว่าฝนตกแท้ๆนี่โอ้ยฝนเอื้อนปุ๊บสัตว์ป่าหาวคักเลย
ครั้งถึงก็มองแล้วยังหนุกหองก็มอง อันนี้แล้วแล้วมีกี่อยู่
อันนี้แล้วโลดมันพอกระเทินแนวนี่
อย่างนั้นจริงๆด้วย หลายเลย
โอ้ยลมแห้งทุกคนเลย จักหลายสิว่าเลยฝนสิตกบ่หรือว่าจะได้ ทีมงานเฮาแต่ละคนก็บ่จักหลายสิหาเลยจักสิเฮ็ดหยังหาหยัง สิตกก็บ่ตกนะ จักแบบใดสิแดดแท้ๆก็บ่แดดนะบ่ฮู้เลย ฟ้าก็ฮ้องอยู่เดะ แต่แดดๆจักหน่อย ครึ้มแน่ มึนเลยสิไปทางใดดีบัดนี้
โอ้ไม่บอกเจ้านั่งโดดมากหรอกู
ลมติน่ะ
ลูกแก้มผล
ลมแก้พ้นบ่
ไปดิ
โอ้ ฝนตกข้าวเดียวทุกคนเปียกบ่ที ตกค่อยๆนะบ่ได้ตกแห้ง แต่ก็เปียก ไปเฮาสิย้ายบ่อนบัดนี้ นี่ ผู้เฮาสิย้ายไปอยู่เทิงไปอยู่ทับงัวทับควายเขาเจ้ามอง กระท่อมเขาจะปลุกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายพุ่นแหละอยู่เทิงพุ่นแหละ นะ ไป โอ้ จะอีหยังได้อันนี้ก็ได้ผู้ลุ่มพุ่มผัว เบิ่งคือคือสิแดดเบิ่งคือแดด คือฝนสิบ่ตกแต่ว่าฟ้าฮ้องคือพุ่มพุ่ม ก้อนเมฆยังอันนี้อยู่ อ่ะไปก่อนพุ่นแหละไปพอกันอยู่บ่อนนะพุ่นแหละ เอ้า ฝนมาแล้วฝนมาแล้วไปก่อนบัดนี้ ทับบอลพักผ่อนเฮาโอ้ลมเนาะ น่าเป็นห่วง อ่าคักอีหลี
ฝนตกบก
ทับงัวทับควายเขาเจ้ามองเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย จะมาเฮ็ดตูไว้ จะได้
ฮะ
บอนพักนี่
โอ้ยคักหลาย
คักแล้วเนาะครับว่าเป็นรีสอร์ทเลยเนาะ
ฝนตกกับบ่ยานดอก
มาเข้าแล้วบ่
ยัง
ห่วย สิบ่หิวบ่ ด้านบนของเที่ยงนี่ ของหม่องพักนี่ ปาโตกว้างขวางขนาดเลยหม่องอยู่หม่องเซามีหมอนพร้อมอยู่เทิงพู้ โอ้ยคักอีหลี ด้านนอก ผู้มืดครึ้มบ่ที เป็นตาย้านฝนมาแห้งเนาะเบิ่งเนาะ มาแห้งเนาะแม่เนาะ
อึ้งได้ในห้องเท่านั้นแหละ
เออครับพอสิได้จับอึ่งนะ นี่เป็นอีกหลังนึงนี่มุงหญ้า เพิ่นมุงหญ้านี่ จะเป็นสภาพแนวนี้แอมผ้าใหม่ จะบ่คักปานใด ลมมาลมตีไปเบิด เอ๊ะไฮไลท์ของงานนี่ หินก่อนนี่ทุกคน พามาเบิ่งหินก่อน ว้าโธ่ คือมีคนไปตั้งไว้นะ หินสึโงะก่อน นะ คือมีคนเอาไปตั้งไว้นะ ฮะ โอ้ คักอีหลีรวมๆแล้วว่าคักแถวนี้ บรรยากาศ ยามฝนนี่โอ้สุดยอดเลย
น้ำน้ำบกเลยนอนรับฟ้าทับ
ได้เฮาสิไปไสเฮา
กลางมอง
กลางมอง กลางมองอยู่ห้วยเนาะ
เอออยู่หวยไปแล้วพอฝนตกดิ
มันอยู่ มันอยู่มองเข้ามาเนาะ
เออ
ลบไปคืนไปกลางมองนี่มอง เอามองกับปลาซิวไป ปลาซิวด่างเก่ากับนายพรานปลาซิวเฮา <laughs> บัดนี้ก็มาหอดหวยละ ใส่หมองบัดนี้ มองปลาซิว ใส่อยู่วังลุม เลิกพวกบ่จักไอ้ดูบ่เลิกติเนาะ นี่มันจะตื่นนี่ บ่อยากใส่บ่ได้
อืม
ผ่าก็ห้องเลยหึมๆหึมๆอยู่ พักน้ำกะ สั่นเบิดเลย
คนเที่ยวดุ
คนหลายแถวนี้ คนทำมาหากินหลาย
กายใส่กาย ยาใส่ยา
จะได้เหรอนี่ มัดอยู่ดีๆเนาะ อุ้ย ใช่อยู่ลุ่มปุ๊บปะ ถึงบ่เป็นตาระวังหน่อยพวก
การนี่แหละเนาะ
เออกลางตัดไป สองอันตัดไปตัดมา ให้นายผ่านเพิ่นลงไปใส่ โอ้ย เลิกบ่ มันจะได้น่ะถือแล้วบ่
นี่คืออะไรคืออะไร
แล กลาง แล้วปุ๊บก็ปลดเอาเลยในผ่านเห็ด
ล้างน้ำปดน้ำ
ยกขึ้นเบิดล่ะอย่าไปสั่นหลายแล้วมันออกได้ มองมันแข็งเด้ ว่า อันหลายตัวได้ปลดดีๆที่มองเฮาเออ อย่ามันอันได้
สองตัวครับ
ถืออยู่ไว้ดู
สองตัว สามตัว
มันก็คอยถือไปบัดละหน่อยแหละ
ตัวท่านเรียนเนาะ
อืม เข้ากลางใหม่ๆมันแลนดี มันตื่นเด้
มันลืมเนาะ
อืม นำก็ให้แล้วเรียบร้อยแล้วหาตุก เอาไปหนึ่งเขา เอาไปใส่ ไปล้างนั่นล้างนี่ใช่ไหนจักโตปลาเฮา โอ้โหได้สมควรอยู่ได้เออเอาพอได้อู้แหละสำหรับเพิ่น เพิ่นกินเนื้อน้ำเฮาบ่ได้กิน ไก่น้ำมันเฮาบ่ได้บัดนี้ซุมเฮาก็สิพากันเมื่อก่อนทุกคนเอ้ย หลังจากที่มาใส่หม้อไว้แหละ เชื่อว่าฝนบ่ตก ย้ายขึ้นไปซื่อๆ โอ้ผ้ายังห้องอยู่เดียวนี่ฮะหึมๆๆอยู่ แต่ว่ายันตกตอนดึกๆถ้าตกก็สิตกบ่แห้งปานใดดอก แต่ว่าแถวนี้บ่มีถ้ำมีหยังเด้ เฮาเลยขึ้นไปเทิงพู้น ไปอยู่ทับหม้องเขาเจ้า ไว้ เช้าเลี้ยงงัวเลี้ยงควายตอนยามหน้ายามดำนาแล้วเขาจะเอางัวควายขึ้นมาดงนี่ มาป้าไว้นี่เขาเจ้าก็มาเอ่อมาจอบงัวจอบควายเขาเจ้าก็นอนอยู่หันนะอยู่ทับหันแหละแล้วหน้าเขาเจ้าก็เอางัวควายลงไปให้ไปหน้าคืนฮะ
ปีนกระแทถึงขี่
บ่ได้เอาขี้ออกบ่นกกระแทะ
ว้ายเสียของ
โอ้มักขนาดเนาะกับขี้นก
เห็นนั่นน่ะเสียของ
อืมมุมกลับมุมกลับไปแล้วกก
ขี้
เสียของไหน
โอ้แนวนั้นเนาะ
มันขี่ไข่คือบ่นำเพื่อนขี่ไข่
เอาขี้ไก่ไปยังเอาเพียอ่อนมันบ่มักบ่
บ่มา
บ่าวอาทิตย์สิเฮ็ดลาบไก่ให้กินเนาะ
อืม
ให้นายพรานกินในจักเทื่อแต่ละเทื่อมีแต่นายพรานเฮ็ดให้กินมื้อนี้บ่าวอาทิตย์สิเฮ็ดให้นายพรานกินมื้อนี้ลาบไก่ป่าไก่ก็ที่ได้มื้อเช้านี้แหละ
มันแม่นน้ำจะกลับ
ปลาคักคนตัว
บรรยากาศบ่
ดี
บ่ได้แล้วก็หาเมียก็อื่นติเนาะแม่นบ่ที่
ดีแล้วมันตกอย่างอื่นไปตกว่าจำนี่แล้ว
บ่กระเทือนเฮ็ดหยังก็บ่ได้
ตกมาเมื่อคืนเช้านี่บ่ขึ้นนั่นนี่ก็หอกอ้อโดยดอกครับนี่บ่ได้ยิงเนาะ
โอ้
เพื่อ
มาทุกคนมากินข้าวนำกันมานี่ พายตัว เมนูเฮาตอนแรก มี ก้อยไก่
นี่เบิ่งจำให้
เออ
เจ้าของมันก่อน
เออจับให้เพื่อนก่อน มีก้อยไก่กับปิ้งนกน้อย แล้วก็ลวกผัก แล้วก็
ถ้าเพิ่นกินลวกผักเพิ่นเก็บเองบ่ได้เด้เพิ่น
ยังนี่อูปลาเนาะ อูปลาของนายพรานเฮา
ความอยู่มัน
เพิ่นกินอันนี้นำบ่ได้เด้ เพิ่นกินตัวไก่นำเฮาบ่ได้เพิ่นกินสัตว์ปีกบ่ได้ว่าซั่นซะ นะ
อยู่ดีมีแฮงมากบมากวนนะได้บ่ดี
มาทุกคนมากินข้าวนำกันบัดนี้เอาเปิดเปิดไอ้ดุก
นี่แต่ตลาดโลดดิ
โอ้ย
อืม เอาดู
หักบ่
เอาละ อืม
เอามาสั่ง
อืม มาข้าวนำกัน ครับจ้า สามคนเฮาบ่ได้ไปทางใดมื้อนี้ ก็เลยก็พากันกินข้าวแต่เว็ดแหน่ นี่ นกน้อยนกนกกินน้ำ ยิงเอา เนี่ย นายพรานนกน้อยเพิ่น
มันพริกเบิดละมองพริก
มันก็พ้นเดือนเก่าเนาะ อีกมีอีกเออ
เขาห้องก็ร้ายเติมเนาะ กลุ่มที่หมื่นสอง
นี่ก็
ไปจะได้
กินข้าวออกมันยาย
อัดเต็มเลยดิ
ว้ายเต็มที่
เออเต็มที่มือแรกบ่หิวดิ
บ่หิวมาแล้ว
เออมืออื่นเช้าว่ากันไหม
มื้อเช้าเอากันใหม่
เออ จะได้มือแรกบ่ได้ไปการบ่
บ่ได้ไปมาแล้วเป็นนายพรานเผาอู่มาแล้ว
<laughs> ในพันเผาอู
นายพรานเผาอู่
เออ บรรยากาศบ่อยากเป็นใจไปเลยเนาะ
แม่นแม่น
เป็นแบบครึมๆแบบคือฝนสิตกฝนสิตกแต่ก็บ่ตกนะ บรรยากาศบ่คัก สัตว์บ่หาว โอ้ บรรยากาศเที่ยงก็เจ้าคักเนาะสำอยู่เฮือนเลย คักแล้วคักแล้วโอ้ เอาคือทึ่งเออมีตะปูบ่ เออใช้ตะปูเลย สามคนเนาะผูกนอนอยู่นี่แหละ มื้อนี้บ่ได้ไปกะและเบิ่งส่งเนาะ ได้ไปอยู่บ่มื้อนี้
สิร้อยไปอยู่จักหน่อย
โอ้อันนี้อยากลอยอยู่บ่นี่ โอ้ขนาดได้เพิ่นนี่เมื่อคืนนี่ก็ลอยไป มื้อนี้ก็สิลอยไปอีก เอาคักๆได้ หลังจากที่พักกันกินข้าวกินน้ำแล้วเรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็สิพากันพักผ่อนมื้อนี้บ่ได้ไปกะดอกมื้อนี้ เบิ่งส่งเพราะว่า เอ่อมันหลดข่ายพ้นสิตกสิตกแต่ว่าบ่ตกนะ บ่ฮู้จังไดก็เลยพักผ่อนก่อนเก็บแห้งไว้ มื้อเช้ามื้อเช้านี่สิไปแต่ดึกถ้าฝนบ่ตก มื้อเช้าไปแต่ดึกเลย ไปแต่ตี สามตีสี่พุ่นแหละมื้อเช้า ไปเลาะกาด คาดว่าสัตว์ป่าก็คือสิหาวแน่ ฝนก็ตกในจักหน่อย ห้วยในจักหน่อยวังเวทนี่เด้ สัตว์ป่าก็น่าสิหาวเอามาลุ้นกันมื้อเช้าว่าเป็นจะได้เฮาสิมานหรือบ่มานน่ะ ลุ้นกันในคลิปต่อไป สำหรับคลิปวิดีโอนี้ บ่าวอาทิตย์ก็สิขอ จบลงส่ำนี้ก่อน มาพบกันใหม่มื้อเช้าใน อี พี ต่อไป ขอขอบใจที่ท่านติดตามและรับชมมาแต่ต้นจนจบเด้อทุกท่านนะ สำหรับมื้อนี้บ่าวอาทิตย์ขอกล่าวคำว่า สบายดี